สวัสดีครับเบอร์ซ่าไอทีนะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม starseed asnia trigger นะครับ วันนี้ก็มาตี Boss Carnival ตัวใหม่กันนะครับผมก็มีอัปเดตเข้ามาแล้วก็เล่นผ่านเรียบร้อยนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าบอสตัวนี้ค่อนข้างที่จะโหดมากเออโหดมากนะครับก็บอสตัวนี้คือ Exterminator The Omega นะครับตัวนี้เอามาดู skill แล้วกันจะได้รู้มันโหดยังไงนะครับ skill ที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นการตีตัวละครที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างระยะจะอยู่ที่ สี่ เอ็ม นะครับแล้วก็ยกให้กับให้ตัวละครเราเนี่ยลอยขึ้นด้วยนะครับ หนึ่งจุดห้า วิ ซึ่ง skill เอ หนึ่ง เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีตัวละครที่แบบเอาไว้กัน damage ด้วยนะครับก็คือเลโฮที่ผมแนะนำเลยนะ ไม่นั้นยืนไม่ไหวจริงๆนะคือตีครั้งแรกอะครั้งที่สองเนี่ยครั้งที่สองน่าจะปิวแล้วนะครับอืม แล้วก็ เอ สอง นะครับอันนี้เมื่อเลือดเขาต่ำกว่าห้าสิบเนี่ยเขาจะโกรธนะแล้วก็ผลักศัตรูถอยหลังไปนะครับพร้อมกับเสริมพลังแก่ตนเองซึ่งจะเป็นการเสริม เอ ที เค พื้นฐานนะแล้วก็มีการดูด damage และก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับ เขายังได้รับ barrier คือเป็น barrier ที่ต้านความเสียหาย ยี่สิบห้า ชั้นดังนั้นเนี่ย เวลาเลือดเขาต่ำกว่า ห้าสิบ แล้วเนี่ยเขาจะได้รับ buff นะครับที่เป็นต้านทาน damage นะครับเป็น barrier ยี่สิบห้า ชั้น เราเนี่ยต้องตี ยี่สิบห้า ครั้งนะครับต้องตีบอส ยี่สิบห้า ครั้งเพื่อที่จะให้ barrier มันออกไปให้หมดนั่นเองนะครับอืม เอ สาม นะครับเมื่อเลือดต่ำกว่าอ่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะ ไล่มุ่งมั่นนะครับแก่ตนเองเจ็ดวินอกจากนี้นะครับ damage ที่ได้รับเนี่ยจะ อ่า damage ที่ได้รับและ damage ที่ทำได้จะเพิ่มขึ้นดังนั้นเนี่ยเวลาเลือดเขาต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยนะครับเขาจะโดน damage ที่เขาจะโดน damage จากฝั่งเราเนี่ยคือเยอะขึ้นด้วยแล้วก็เขาจะทำ damage กับฝั่งเราเนี่ยมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับ passive นะก็จะเป็นภูมิคุ้มกัน ซี ซี นะครับที่จะไล่ให้กับตัวเขาเนาะทุกครั้งที่เขาทำการฆ่าศัตรูได้ความเร็วในการโจมตีเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับอย่างมากเลยแล้วก็มีการฟื้นฟู เอช พี ด้วยนะครับผม นี่นะครับที่จริงมันก็ฟื้นฟูอยู่แล้วปะ อืมผม เอ่อไปลองลองดูนะครับว่ามันฟื้นฟูยังไงนะก็จริงๆถ้าเกิดเราไม่ตายมันก็นี่เนาะ นะครับ มันก็จะแต่ว่าผมไปลอง test มาแล้วที่ผมไปเล่นนะถึงแม้ว่ามันไม่ได้ฆ่านะ เออมันก็มีฟื้นฟูอยู่นิดนึงนะครับแต่ไม่ได้เยอะมากนะก็จะเป็นที่แบบเรา ยังไงก็แนะนำว่าให้ใส่นะครับตัวละครที่เป็นอ่า เป็นลดการฟื้นฟูเลือดมาด้วยนะครับผมเพราะว่ามันดูดแรงมาก จริงๆ นะครับก็เดี๋ยวไปดูทีมแล้วกันเนาะ ไป บอสตัวนี้มันมันบ้าเลือดมากนะครับ อืมเราบอกเลย <laughs> ก็ลองจัดแบบหลายรูปแบบแล้วคือคือมันตึงจริงๆนะครับผมตัวนี้นะ ก็ ทีมประมาณนี้นะครับ มีแท้งหนึ่งก็อิเลน่าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มี sup สองนะก็คือเลโฮนะครับ ที่เราจะเอาไว้กด เพื่ออ่ากดไม่กดต้านทานนะครับ damage ภูมิคุ้มกัน damage เออของ เอ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ อ่าน้อง จี เอ็ม นะครับมาเลไลท์นะครับ ก็ buff เพื่อนแหละ แล้วก็มีตัวละครที่เป็น damage สองตัวละครเนาะตัวแรกก็จะเป็นคิมสันเนาะก็ไม่ได้ damage หลักหรอก เอาไว้แปะนะครับ debuff ที่ลดการฟื้นฟูของบอสนั่นแหละนะครับ เพราะว่าช่วงแบบพอ อย่างที่บอกเนาะว่าหลังๆแล้วอะเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอะไรพวกเนี้ย คือมันดูดแรงนะ อืม ผมไปลอง test ที่แบบทีมไม่ไม่ใช้ตัวละครที่ ที่ช่วยในการอ่าลดการฟื้นฟูบอสเนี่ยคือผมแบบ คือเลือดมันเหลือประมาณ หนึ่งพัน แล้วนะครับ แม่งดูดเลือดกลับไปเด้งปุ๊บ ไปติดน่าจะไปติดไอ้นั่นอะนะครับ passive เขาด้วยที่พอไล่ซูมกันซีซีอะนะครับ แต่จริงมันต้องฆ่าเราก่อนดิ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเนาะมันก็ดูดขึ้นไปแบบถึงหมื่นเลยนะ งงเหมือนกันนะครับ ตอนนั้นอะเออหรืออาจจะตัวละครฝั่งเราตายหรือเปล่า อันนั้นก็ไม่แน่ใจนะช่วงนั้นเออ ก็เลยใส่ตัวละครที่เป็นแบบ อ่า ลดการฟื้นฟูมาด้วยนะจะดีมั่นใจกว่านะครับผม อืม แล้วก็ มีเลอ่ามีน้องเอมี่เนาะที่เป็นตัวละครทำ damage หลักนะ ก็สำคัญด้วยเพราะว่าเวลาอย่างที่บอกนะว่าว่ามันมี skill ที่เวลาเลือดมันต่ำ ใช่ไหมที่มันจะมีไล่อ่า skill ไหนนะที่มี เอ สอง ป่ะเออเนี่ยเวลาเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะไล่ไอ้นี่แหละ barrier เข้ามานะครับยี่สิบห้าอันเนี่ยดังนั้นเนี่ย ป้อมปืนของเอมี่เนี่ยมันจะช่วยทำให้แบบทลายเจ้าตัวของ debuff barrier ออกได้ไวขึ้นยิ่งขึ้นทำให้เราจบบอสได้ไวขึ้นด้วยนะครับอืม ประมาณนั้นเนาะเพราะไม่นั้นเนี่ย ไม่นั้นเนี่ยคือ เราตีเขาไม่เข้าแถมเขาเนี่ย ยังทำ damage เราได้แบบแรงกว่าเดิมด้วย เพราะว่ามันมี buff ในเรื่องของเพิ่ม เอ ที เค เพิ่มขึ้น แล้วก็ความเร็วในการโจมตีเนี่ยก็มากขึ้นด้วยนะครับตรงนี้ อ่าก็ประมาณนี้นะครับทีมนี้เนาะ นะครับสิ่งที่กลัวที่สุดคือตรงนี้นะครับ เพราะว่าก็จะมีจังหวะที่แทงยืนไม่ไหวด้วยนะครับ มีตายไปแต่ว่ามีเลโฮที่แบบ อ่าช่วยเด้งขึ้นมานะ แต่ช่วงนั้นเนี่ยก็คือบอสอาจจะฟื้นฟูเลือดด้วยนะครับ ดังนั้นเลยผมก็เลยใส่ คิมสันไปช่วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเป็นประมาณไหนนะครับผมสำหรับอาตี Boss Carnival รอบนี้นะครับผมไปดูกัน
そこでこれあげるからいくよ。ハッピーアイレンフェル。いくよ。ハッピー強い攻撃だ。エイミー速攻。そこ。
スパー私はこれでどいてください。ダダダダ。強い攻撃はやめておいた方がいいですよ。ダダダダ。どいてください。広範囲ダメージコントロール。争いはやめて。その攻撃。いくよ。どいてください。これでやだやだ。いくよ。はれでもっと楽しそっかー。ダダダダー。そこでこれあげるから。えい。ダダダダー。広範囲ダメージ。その攻撃そっくりお返しし。これでエイミー。えい。ダダダダー。そこでそこでやだよ。ダダダダー。もっと楽しい。えい。そっか。強い攻撃。えい。わバー。いくよ。はアイレンフェルス。どいてください。えい。安心して。バー。争いはやめてください。ダダダダー。あ、危ない。そっかー。皆殺しだ。ダダダダー。強い攻撃。私はアイレンフェルスの。やだやだ。いくよ。正々堂々。そっかー。バーン。広範囲。そっかー。いくよ。そこでもっと楽しませて。強い攻撃。やだ。これで終わりです。ダダダダ。すぐサポートします。はい。バーン。これはいくよ。ハッピー。もっと楽しい。えい。バーン。広範囲。よっ。ダダダダー。これでエイミーそっか。その攻撃。冷静。えい。ダダダダ。えい。そっか。もっとだ。これあげるからおとなし。ダダダダ。楽しいでしょ。
เรียบร้อยฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็หลักๆเลยจุดสำคัญก็คือ อ่าแท้งนะครับ ต้องยืนให้ได้เออ
飽きて
แค่นั้นนะครับ ก็ไปใส่เหรียญตาที่เป็น
明日まで休みますから。
อ่า สกัดกั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีเซตอุปกรณ์ที่เป็นอ่าบล็อกก็จะดี ใช่ไหมมันบล็อกหรือสกัดกั้นนั่นแหละเออนะครับ ก็ผมใส่มาเป็นเป็นสองชิ้นนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับผ่านด่านบอสนี้ก็ Carnival นะครับบอสตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะโหดนะผมว่าเป็นเป็นตัวที่โหดเลย เพราะว่ายิ่งเลือดยิ่งเลือดน้อยเนี่ย ยิ่งตีแรงความเร็วในการโจมตีเนี่ยก็ยิ่งเร็วขึ้นนะครับทำให้แบบมันมันตีเร็วอ่ะคือการกระจายความเสียหายมันมันมันก็มากขึ้นนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยพอเวลาเลือดลดสิบมาเนี่ย ถ้าเกิดไม่เอาตัวละครที่ช่วยในเรื่องของการลดฟื้นฟูให้เนี่ยคือมันมันฮิวดันเข้าไปถึงหมื่นเลยนะผมผมลองแล้ว ผมลองไม่ไม่ใส่ไม่ใส่ตัวละครที่แบบช่วยลดการฟื้นฟูแล้วนะครับไม่ได้ใส่แบบอ่าไม่ได้ใส่คิมสันนะครับ ก็โดนเด้งไปเลย ตอนแรกเหลือประมาณสักพันหนึ่งนะครับ ตอนนั้นไม่ใส่นะกำลังจะจบแล้ว แม่งเด้งปื๊ดขึ้นมาเลยนะครับเด้งถึงหมื่นเลยนะกลับไปขึ้นหมื่นเลยแล้วก็โดนตุยนะครับแทงถึงเดี้ยงหมดนะครับเพราะว่าด้วยด้วยด้วยแบบเขาเรียกไงอะ skill บอสเนาะเนี่ยนะครับ ความเสียหายที่มันสร้างขึ้นอ่ะมันก็จะแรงขึ้นมันรับเยอะขึ้นนะแต่ว่ามันก็สร้างแรงขึ้นนะครับสร้างแรงขึ้นทำให้แบบมันดูดเลือดแบบตึงๆเลยนะครับ skill ไหนวะดูดเลือดเออ skill นี้ปะ เนี่ยนะครับ อ๋อนะครับประมาณนี้นะครับรอบนี้ก็จะยากนิดนึงนะครับหลักๆเลยคือ ต้องแทงต้องยืนได้นะครับ ไปจัดแทงมาให้แบบอัพมาแบบโยกโยกของคือมาอัพให้ให้ให้ตันๆนะครับสำหรับแทงเนาะแล้วก็อย่างที่บอกนะเซตอุปกรณ์กับเหรียญตาก็เป็นสกัดกั้นนะครับพวกนั้นก็จะช่วยได้เยอะนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะนะครับสำหรับใครที่แบบเลเวลสูงๆแล้วอาจจะผ่านง่ายขึ้นนะครับผมสำหรับ Boss Carnival ตัวนี้เนาะตัวใหม่นะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับตอนนี้ขอตัวไปเลยก่อนนะครับผมสวัสดีครับ